เขาได้ยินเสียงด้วยไง
เสียงเจ้เหรอ
รู้สึกเขานอนไม่หลับเพราะเขาทบผ้าห่มสองชั้น
มันเลยร้อนไป
ป่ะ มัน
มันหนัก
มันหนัก หนักมากจน คือตอนแรกก็รู้สึกดีหลังๆเริ่มทำไมผ้าห่มมันบิด ไอ้ข้างในก็พันไอ้ข้างนอกก็ทับเอาไง
หายใจไม่ออก เอ้ยร้อน
It's raining bad
ฮาเลลู ยา
Hallelujah It's raining bad เอ้ยเอ้ย
ขอบคุณครับ
ต่อ อุ้ยทำไม
คงจะไม่มีคนเห็น
สีสวยจังเขาก็สวยเขาสวยกว่าอีกเป็นสี
โอ้โห
ยัง
ส้ม
แล้วแหละ
เขาอยู่ตรงกลางเลยสองคน แดงส้มเหลือง เขาอยู่ตรงกลาง
เอาบะหมี่เปล่า
มีเป็ดมีไก่อะเท่
บะหมี่ไก่
มีเป็ดอ่ะ พอละได้กินแล้ว มีความสุขแล้ว you know
Raining this way
นี
เอ้
่
ย
ตะกี้เฮียได้เต้นเปล่า
อะไรครับ
It's Raining Men อ่ะ
ไม่เหลือ
พวกหนูเล่นกันเต็มเลย คือที่รักหนูไปไหนอ่ะ
ปาปะดาปะดาปะดาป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 ะดาปะดาปะดาปาปาปา
หนูเพิ่งรู้ว่าการรอคอยนี่มันท้อจริง
เราคอยอยู่หน้าไมโครเวฟ
คือหนูพยายามที่จะไม่เดินไปไหนไงหนูก็เลยแบบว่า
ชีวิตนับถอยหลังตลอดเวลา
เป็นเหตุการณ์ที่หลีกเลี่ยงจากไมโครเวฟไม่ได้
อีกครึ่งชั่วโมง
โอ้ย ตกใจเนี่ยถ้าเขาตกใจถ้าเขาเป็นอะไรขึ้นมาทำไง
ว่า เขาดีใจ
ฮะ อ้าวถืออะไรอยู่เห็นไหม
ช้อน
โอเคได้มรดกคุณปู่เลย
นี่มันจบแล้วเหรอเรื่องมันจบแล้วเหรอ
สวยทุกคนอ่ะ แต่สีส้มก็เจ็บแล้วนะ เขามากันเป็นคู่ เราชอบอ่ะ